สวัสดีค่ะ คุณครูรัชนกพรหมมิตรนะคะ ครูประจำแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาชุมพร นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งนะคะที่ครูได้นำเสนอ ในเนื้อหาของการบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็จะได้นำวิดีโอ นะคะให้ เป็นไตเติ้ลให้นักเรียนได้ดูนะคะ ว่าจะมีในรูปแบบของการบริการอาหารนะคะ มารยาทการรับประทานอาหารนะคะ การ แม่บ้านนะคะ ในเรื่องของงานแม่บ้าน งานโรงแรมนะคะ ปูเตียงนะคะ ในเรื่องของเครื่องดื่มนะคะ ต่างๆนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ รายวิชาการบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะ คุณครูก็จะนำเสนอในเรื่องของ การจัดเลี้ยงอาหารในงานต่างๆนะคะ ซึ่งการจัดเลี้ยงอาหาร นะคะ ก็จะมีในรูปแบบของอาหารไทยนะคะ อาหารจีน และ แบบอาหารตะวันตกนะคะ ซึ่งการจัดเลี้ยงอาหารแบบตะวันตกนั้น จะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ แบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการนะคะ การจัดเลี้ยงอาหารแบบไม่เป็นทางการนะคะ จะเห็นได้จากการจัดเลี้ยงตามภัตตาคาร ร้านอาหาร โรงแรมทั่วไปนะคะ ที่ ที่มีการจัดงานทั่วไปนะคะ ซึ่ง เป็นการบริการแบบให้ แขกที่มาในงานนะคะ ได้เดินร่วมรับประทานอาหารนะคะ ซึ่ง บริการตัวเองนะคะ เป็นอาหาร ที่ใส่ภาชนะนะคะ จัดวางไว้อย่าง สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นในรูปลักษณะของอาหารค็อกเทลนะคะ ซึ่งอาหารค็อกเทลเนี่ยจะแบ่งเป็นลักษณะ หนึ่งคำถึงสองคำนะคะ เพื่อ จัดวางในภาชนะชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นแบบงานปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ และในส่วนของงานเลี้ยงนะคะที่เป็นน้ำชาและการจัดอาหารว่างนะคะที่เห็นโดยทั่วไปนะซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าการจัดรูปแบบของอาหารที่ไม่เป็นทางการอุปกรณ์ในการจัดนะคะหรือใช้จะไม่มากนะคะ อุปกรณ์จะมีเล็กน้อยนะคะ อย่างเช่นมีจาน มีมีดช้อนส้อมเพชรเม็ดนะคะ แก้วน้ำ แก้วกาแฟนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Family Dinner นะคะ แบบไม่เป็นทางการนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเพิ่มเข้ามา มีมีดปาดเนยนะคะ จานรองขนมปังนะคะ การจัดเลี้ยงอาหารแบบเป็นทางการ formal นะคะ formal โดยปกติแล้วแบบ banquet เนี่ยจะจัดเลี้ยงในโอกาสพิเศษ ซึ่งมีหลายรูปแบบ เช่น แบบอังกฤษ แบบฝรั่งเศส แบบรัสเซียนะคะ และอเมริกันนะคะ formal dinner นะคะ จะเป็นการจัดเลี้ยงแบบเป็นพิธีการ ส่วนมากจะเป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ ที่นิยมจัดเพราะว่าเป็นมื้อที่มีความสำคัญนะคะ ในการที่ทุกคนเนี่ยเลิกจากงานมาก็ต้องการที่จะพักผ่อนผ่อนคลายนะคะ เพื่อพบปะพูดคุยกัน จึงทำให้อาหารมื้อนี้มีความหลากหลาย มีคุณค่าทางโภชนาการที่ครบถ้วนนะคะ แล้วก็มีการบริการที่พิธีรีตองนะคะ เน้นความหรูหรามาดูอุปกรณ์นะคะ แบบ banquet นะคะ หรืออแบบเป็นทางการนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะหลายชนิดนะคะ มีอุปกรณ์มากกว่าปกตินะคะ มากกว่ามื้ออื่นๆก็ว่าได้นะคะ ก็จะมีมีดนะคะ ช้อนซุป จาน เพสเมตนะคะ แก้วน้ำนะคะ จานขนมปัง จานกาแฟนะคะ รายการอาหารนะคะสำหรับการจัดเลี้ยงอาหารแบบ formal dinner นะคะ ปัจจุบันจะเป็นแบบพิธีการที่ไม่เน้นอาหารเกิน เจ็ด อย่างนะคะ หรือ เจ็ด คอร์สนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวแรกคืออาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ ตามด้วยซุปนะคะ อาหารจานหลัก อาหารนำก่อนจานหลัก ซึ่งเป็นอาหารที่เป็นอาหารที่ทานก่อนจานหลักนะคะ จะเน้นพวกอาหารทะเลนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอาหารจานหลักนะคะ main course นะคะ main course เนี่ยเป็นอาหารประเภทโปรตีนแป้งนะคะ และผักนะคะจะมากกว่าจานอื่นๆนะคะ และก็เป็นจานสุดท้ายก่อนที่จะมีการรับประทานอาหารของหวาน รายการอาหารสำหรับการจัดเลี้ยงนะคะ formal dinner ในจานต่อไปก็จะตามด้วยสลัดของหวานชาหรือกาแฟนะคะ เป็นเซตสุดท้ายนะคะ ที่จะได้ทานในลักษณะของการจัดเลี้ยงแบบเต็มรูปแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการจัดอุปกรณ์แบบเป็นพิธีการนะคะ อุปกรณ์ก็จะมากมายหลายชิ้นนะคะต่อไปนะคะ ก็จะเห็นได้จากตามภัตตาคารโรงแรมนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีการใช้ที่มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ จัดให้ดูดีดูหรูหราให้เข้ากับบรรยากาศและสมฐานะของผู้ที่ไปร่วมงานนั้นๆนะคะ ซึ่งหลักการนะคะ หลักการและหลักการเบื้องต้นในการรับประทานบนโต๊ะอาหารนะคะ จะมีวิธีการจับมีดจับช้อนสลัดจับยังไงนะคะ เวลาตักซุปต้องตักแบบไหนนะคะ ตักออกนอกตัวนะคะ การใช้ช้อนใช้ส้อมนะคะ ก็จะต้องใช้นิ้วชี้เป็นตัวประคองนะคะ ซึ่งใช้สำหรับตัดเนื้อหรือตัดผักนะคะ เพื่อไม่ให้หลุดออกจากมือ การวางช้อนซุปเมื่อทานเสร็จแล้วนะคะ ก็ควรจะวางในลักษณะของวางในถ้วยหรือวางนอกจานด้านข้างนะคะ ให้เหมาะสมนะคะ การใช้ช้อนส้อมเป็นวิธีที่เหมาะสมฮะ พี่ต่อ
ไม่ไม่จะเกิน
ดูแล้วไม่เกินหนูดูด้านข้างไว้แล้ว เมื่อกี้
เอาเลย
เลวกัน